เฉยไม่เอาไงต่อดีวะอะไรอีกวะเนี่ยโอ้ยไอ้เชี่ยทำไมเหลือแค่นี้วะเอาไงต่อดีวะ
ฉันอุตส่าห์ยัดแกให้ไปแคสงานไอ้วาน แกก็ทำจนเขาไล่กลับคากอง แล้วยังมีหน้ามาขอให้ฉันช่วยจ่ายค่าไฟห้องอีก
เจ๊จ๋าเจ๊ช่วยหางานให้ว่างหน่อยนะ
ไหนบอกจะฟิตหงฟิตหุ่นตั้งแต่ต้นปีไงมัวแต่ตะเวนกินผักกะเพราอยู่นั่นแหละ
เจ๊ก็ผัดกะเพรามันอร่อยนี่นาใครจะอดใจไหวอีกอย่างนะไม่ใช่ผมไม่ออกกำลังกายแต่เนี่ยเจ๊ก็รู้อยู่ว่าผมเจ็บข้อมือเพราะไปถ่ายงานโฆษณามอไซค์ให้เจ๊ไงเนี่ยดูเจ๊เจ็บอยู่เลยอะเจ๊ดูดิเจ๊นี่นี่
อืมเออเออเออฉันเข้าใจ ถ้าเป็นนายแบบแล้วมันยุ่งยากมากนะ ก็ผันตัวเองเลยดีมะ อินฟลูเอนเซอร์อะเงินดี ยิ่งใหญ่กว่าดาราดังๆซะอีก ถ้าแกเชี่ยวชาญอะไรสักอย่าง
แต่ผมกินเมนูเดียวมาสองเดือนแล้วนะเจ๊ยังไม่ถึงเป็นผู้เชี่ยวชาญอีกเหรอ
โอเค ถ้างั้นน่ะ ถ้าแกไม่ฟิตหุ่นให้ดีอ่ะ แกไม่ต้องโทรหาเจ๊เข้าใจไหม
อ๋อเจ๊เจ๊เจ๊ช่วยออกค่าไฟหน่อยเจ๊ออกค่าไฟให้ยังดีเจ๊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 จ๋าโอ้โหเจ้าหนี้สมัยนี้ทำไมมันทวงเก่งจังวะโอ้โหไม่เห็นใจกันบ้างเลยโอ้
เฮ้ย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 นี่มึงทำอะไร
ก็มานอนบ้านมึงไง
โอ๊ยหยุดเลยค่าไฟอ่ะกูจ่ายให้แล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไฟก็ติดมึงจะมีปัญหาอะไรอีกไหม
อืมขอบคุณนะเพื่อนรักแต่กูเพิ่งรู้ว่าเขายกมิเตอร์น้ำไปด้วยอ่ะมึงจ่ายค่าน้ำกูด้วยนะ
หวานหวานนี่จ่ายค่าน้ำให้ด้วยเหรอนี่กูเป็นเพื่อนมึงนะกูไม่ใช่พ่อ
โอ้ยเจเจเพื่อนเห็นแก่ความเป็นเพื่อนมากกว่าสามสิบปีของเราไง
สามสิบปีเหรอผมเพิ่งยี่สิบห้าครับ
โอ้ โอ้เออ
ไม่รู้อ่ะกูจ่ายให้มึงแค่เดือนนี้เท่านั้นนะแล้วถ้ากูยังเห็นมึงละเหตุมานอนบ้านกูอีกเนี่ยกูจะคิดค่าพักวันละห้าร้อยค่าทำความสะอาดอีกห้าร้อยเป็นพันหนึ่ง
โอ้โหน้าเลือดเออไปกูหางานนายแบบได้เมื่อไหร่นะกูจะเอาเงินมาคืนมึง
งานนายแบบเลยกินเก่งขนาดเนี้ย ออกกำลังกายก็ออกไม่ได้
แค่ยังออกไม่ได้ พูดได้ครบด้วย
นี่กูเป็นนักกายภาพให้มึงมึงต่างหากที่ลืมคำสั่งกูกูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าห้ามตามใจปากมึงอะยังออกกำลังกายเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้นะเว้ยงั้นมึงต้อง
โอ้
ผ่าตัดข้อมือนะเนี่ยมึงเห็นไหมข้อมือมึงเนี่ย
โอ้โอ้โอ้กูรู้ละปล่อยปล่อยกูเจ็บกูเจ็บปล่อย
กูถามจริงนะไอ้วานงานนายแบบอะไรของมึงเนี่ยมึงจะฝืนทำอยู่ทำไมวะ
ฝืนอะไรกูชอบจะตายงานนายแบบเนี่ย
มึงไม่ได้ชอบงานนายแบบครับ มึงชอบเงินมึงชอบเงินได้ยินกูไหม คุยกับมึงนี่ หงุดหงิดเว้ยมึงต้องกิน
เอ้ยมึงเอาไปไหน เอ้ยเดี๋ยวเจเจ โอ้โห
ห้ามใจไงไว้ให้ไม่คิดกับเธอ ห้ามไม่ทันแล้วห้ามไม่ให้รักเธอ ไม่น่าไปรักเลย ไม่เห็นน่ารักเลย แต่ใจมันเพ้อห้ามหัวใจไม่ทัน